สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุภุสุคนแซ่บอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้แซ่บอีกแล้วมามื้อนี้พี่น้องโอ้โห ดูคางปลาหมึกน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเผ็ดพี่น้องอืม อืม อืมกึบๆนะครับ อืม สุดยอดใจพี่น้อง อืม พี่น้องนะพี่น้องพามเผยพามในคลิปนะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับเบิ่มกินแซ่บได้พี่น้อง อือหือ ตั้งแต่แม่วันพี่น้อง อืม แซ่บครับพี่น้อง หาตัวคือพี่น้อง โอ้โหทำยังไง มาทำยังไงพี่น้อง อืม อืม ครับผมเบิ่งอยู่ไสจังหวัดใดเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี หรือผู้ผ่านมาเห็นคลิปครับ ฝากพี่น้องคอมเมนต์ด้วยพี่น้องบ่ว่าอยู่ในประเทศ นอกประเทศเหนือใต้ออกตกอีสานมาเนาะครับพี่น้อง อืม กรึบกรึบพี่น้องครับพี่ ส่วนผมกินแซ่บนะครับมุกดาหารพี่น้อง อืม โอ้น้ำไม่วันพี่น้อง อยู่หลายกันเนาะพี่น้อง อืม อืม จังที่แล้วพี่น้อง แซ่บครับ อืม อืม อ๋อ อยู่นะพี่น้องมาเนี่ย อืม แล้วก็อย่างพี่น้อง เจ้ากับแซ่บครับ โอ้โหพี่น้อง จะได้มื้อนี้นะพี่น้องเบิ่มกินแซ่บก็ต้อง ขอโทษขออภัยพ่อพี่น้องสุขสุขคนนะครับที่กินบ่เบิดนะพี่น้อง มันที่โดนนะพี่น้องแล้วกันขอโทษขออภัยพี่น้องพี่น้อง กับกริยาท่าทางนะครับในการกินถ่ายบ่สุภาพกันนะครับ มื้อนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ครับมื้อหน้าสิหาแนวแซ่บๆมาสู่พี่น้องกันนะครับมื้อนี้สวัสดีครับ